สวัสดีครับ วันนี้ช่องบ้านสวนอินทสานะครับ ก็จะพาท่านมาทำถังขยะเปียก ลดโลกร้อนนะครับ ครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็มีถังจะเป็นถังอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นถังสีถังพลาสติกนะครับ ถังน้ำนะครับ ที่ชำรุดแล้วก็ใช้ได้นะครับ เอา นำมาเจาะก้นนะครับ เจาะก้นถัง ครับเมื่อเจาะก้นถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาขุดหลุมกันนะครับ ขุดหลุมก็ให้พอดีกับ ถังนะครับ ไม่ต้องขุดให้ ใหญ่มากนะครับ การขุดนะครับ ขุดลงไป ฝังถังลงไปประมาณ2 ใน 3 ของถังนะครับ แบ่ง ถังที่เราเอามาทำถังขยะเปียกนะครับ แบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ ฝังลงไปในดิน2ส่วนนะครับและก็ให้ก้นถังเนี่ยอยู่ห่างจาก ก้นหลุม ประมาณนะครับ ประมาณหรืออย่างน้อยนะครับ ถ้าขุดได้ก็ ให้ลงลึกไปอีกประมาณ 30 เมตรไอ้30 เซนนะครับ ขอไป 30 เซนนะครับ ก็ขุดลึกลงไปประมาณ 30 เซนนะครับ เพื่อให้ขยะที่เราใส่ลงไปจะได้สัมผัสกับพื้นดินนะครับ แล้วก็ ตัวของไส้เดือนฝอยจุลินทรีย์อะไรพวกนี้นะครับอาจจะมาช่วยในการย่อยสลายนะครับ ทำไม ถังขยะเปียกถึง ลด โลกร้อนได้นะครับ ก็เนื่องจากขยะที่เราทิ้งไปนะครับ จะทำให้ เกิด ก๊าซคาร์บอนนะครับ เกิดก๊าซคาร์บอนออกมาสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ ก็เลยทำให้ โลกร้อนนะครับ ดังนั้นเมื่อเรานำขยะเปียกนะครับ ลงถังนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ กระบวนการย่อยสลายโดยจุลินทรีย์นะครับ ก็ จะทำให้เกิด แก๊สนะครับ อยู่ภายในถังนะครับ จะไม่กระจายสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ ขนาดของถังที่นำมาใช้นะครับ ให้เน้นนิดนะครับ ถ้าครัวเรือนไหนที่ อยู่กันหลายๆคนนะครับ ก็ใช้ ถังใหญ่นิดนึงนะครับ ครัวเรือนไหนที่อยู่กันคนสองคนนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ถังที่ใหญ่มากนะครับ ผมใช้ตอนนี้ของผมนะครับ ถังที่ใช้ก็ประมาณ 30 กว่าลิตรนะครับ 30 กว่าลิตร อยู่กัน2คนนะครับ ก็เศษอาหารส่วนหนึ่งก็ เอาไปให้หมูกินนะครับ เศษบางส่วนนะครับ ก็ให้ไก่กินนะครับ เพราะฉะนั้น ที่จริงนะครับของผมจะต้องใช้ถังเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับทิ้งกันปีหนึ่งก็ไม่เต็มนะครับแต่ถ้าครัวเรือนไหนที่อยู่กันเยอะๆก็ใช้ถังที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ปกติจุลินทรีย์จะทำงานทุกวันนะครับจะมีการย่อยสลายทุกวันนะครับถ้าเกิดเราทิ้งนะครับเต็มถังนะครับ ก็ ฝังกลบก็ใช้เวลาประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนก็จะย่อยสลายหมดนะครับแล้วก็บริเวณนั้นถ้าเรานำต้นไม้มาปลูกก็จะเริญงอกงามนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็สังเกตอีกอย่างนะครับระหว่างที่เราทำถังขยะเปียกอยู่ครับ ให้ขุดใกล้ๆต้นไม้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าต้นไม้ จะงามเขียวนะครับแล้วก็ ดู สดชื่นนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าก้นหลุมนะครับก้นหลุม ของผมอาจจะลึกลงไปประมาณอีก30เซนนะครับจากที่เรานำถังมาวางแล้วนะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็ให้นำดินนะครับนำดินมากลบ บริเวณข้างๆถังนะครับกลบให้สูงกว่าดินเดิมนิดนึงนะครับเพราะว่านานๆเข้า ดินที่เราขุดนะครับมันจะเซ็ตตัวจะทรุดลงนะครับ ครับเสร็จแล้วก็นำฝามาปิดนะครับเมื่อเรามีเศษอาหารนะครับที่เกิดจากเหลือกินนะครับที่เป็นขยะอินทรีย์ก็นำมาใส่นะครับนำมาใส่ทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้น้ำหมักใส่ลงไปบ้างนะครับ น้ำหมักจะ ช่วยในการย่อยสลายของ เศษผักเศษ อาหารที่เราใส่ลงไปนะครับ เป็นไงบ้างครับการทำถังขยะเปียกไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับคงเป็นประโยชน์ต่อ ผู้รับชมทุกท่านนะครับครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับครับสวัสดีครับ